ร้อยยี่สิบห้าไอ ไฟเลี้ยวบังลม ไฟ มี ปั๊มติ๊กไม่ดัง สตาร์ทไม่ติดเป็นที่อะไร <laughs> เส้นนี้มันจะมาจากสวิตช์กุญแจนะครับเราก็จิ้มดูว่าติดไหม อ่าโอเคติดนะครับ หนึ่งสองสามอ่าสามวิอ่าวีดวีดวีดนะครับ <laughs> ดังเหมือนหนูเลย <laughs> ปั๊มติ๊กอ่ะปิดเปิดสวิตช์แล้วมันเงียบ มันเป็นที่อะไรได้บ้าง เดี๋ยวเรามารื้อเช็คกัน สวัสดีวัยรุ่นภูทร อันนี้ก็หัวจะปวดนะครับสำหรับร้อยยี่สิบห้าบังลม ร้อยยี่สิบห้าไอบังลม ก็น้องมาจอดตอนเช้าก็สตาร์ทติดขี่ได้ครึ่งวันแล้ว แล้วก็ เดินเบาทิ้งไว้ทิ้งไว้ประมาณชั่วโมงหนึ่งก็ไม่เป็นไร พอน้องมาจะมาเอาปุ๊บสตาร์ทไม่ติด <laughs> ก็รื้อสิครับ โอเค เดี๋ยวรื้อก่อน เดี๋ยวมาดูกัน ก็ทำการ รื้อเช็คปั๊มติ๊กก่อนนะ เห็นมันเงียบ ก็ค่อยก๊อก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  อ่าเช็คกันดูก่อน มันคือสายไหนคอยมาสายไหนเส้นไหนนะครับ ก็สำหรับปั๊มติ๊ก อ่าฝั่งนี้ปุ๊บอ่า สีดำน้ำเงินก็คือไฟจากสวิตช์กุญแจ สี น้ำตาลคือสัญญาณจากกล่อง งั้นเดี๋ยวเรามาเช็คกันก่อนว่ามาไหม อย่างแรกที่เราจะเช็คก็คือสีดำน้ำเงินนะครับ แล้วก็สายไฟเสียบเข้าไปที่ขั้วดำน้ำเงิน แล้ว ลงทุนสิบห้าบาท <laughs> ซื้อหลอดไฟเลี้ยวมา ทีนี้เราก็เช็คนะนี่มาดูก่อน ครับเช็คกับแบตเตอรี่ก่อนปึ๊บ อ่าไฟติดนะ แล้วทีนี้เอามาจิ้มกับตรงนี้ เพราะ เส้นนี้มันจะมาจากสวิตช์กุญแจนะครับ เราก็จิ้มดูว่าติดไหม อ่าโอเคติดนะครับ แสดงว่าสายไฟจากสวิตช์กุญแจมา แล้วก็อีกเส้นหนึ่งคือ สีน้ำตาล ว่าสัญญาณจะมาไหมทีนี้ ทีนี้ก็เสียบเส้นสีน้ำตาลอีกเส้นหนึ่ง แล้วเปิดสวิตช์ดูว่าไฟมัน มาไหมมาสามวิห้าวิไหม ถ้ามาไฟแวบขึ้นมาก็แสดงว่า ปั๊มติ๊กหลับ <laughs> หลับสบาย ทีนี้มันต้องปิดเปิดสวิตช์ใหม่นะครับ สัญญาณมันถึงจะมา เราจับแบบนี้นะ มามานะครับเห็นไหม กี่วิไม่รู้เอานับดู หนึ่งสองสาม สามวิ ก็จากการเช็ค สองอย่างเมื่อกี้แล้วใช่ไหมอย่างแรกคือมาจากสวิตช์กุญแจสีดำน้ำเงินสองสัญญาณจาก กล่อง อี ซี เอ็ม <laughs> ประมาณนั้นนะสีน้ำตาลแล้วเราใช้หลอดไฟเนี่ยเปิดสวิตช์ปุ๊บมันต้องมาสามวิถ้ากล่องแบบปกติแต่ถ้าที่มาค้างเลยอันนั้นกล่องกำลังจะเสื่อม ตอนนี้ก็สรุปว่า สายไฟ มาไม่ขาดสัญญาณมาแต่ปั๊มติ๊กมัน ไม่ร้อง <laughs> ผมว่ามอเตอร์ปั๊มติ๊กมันลักลั่น <laughs> ถ้ามันถ้ามันไม่ดังแบบนี้ ก็วันนี้ลองตั้งแต่เช้าจนเที่ยง สโลไว้ในนวดป่าปามชั่วโมงหนึ่งยังไม่ดับ ทีนี้เนี่ยพอเราเช็คปุ๊บไฟมาปุ๊บเอา อยู่ๆก็มา มามั่งไม่มามั่ง <laughs> ฉะนั้นอาการนี้ผมว่าเปลี่ยนมอเตอร์ปั๊มติ๊กดีกว่าไม่ใช่อะไรน้องมันขี่ไปหลายกิโลนะครับกว่าจะถึงบ้านยี่สิบกิโลเดี๋ยวไปรุนทกอยู่ <laughs> ก็ผมว่าน่าจะเป็นปั๊มติ๊กเดี๋ยวเราเปลี่ยนปั๊มติ๊กกันดูก่อน น้ำมันยังมีเพียบนะครับคันนี้ นี่คือสายปั๊มติ๊กสองเส้น แล้วก็ทำการรื้อ ปั๊มติ๊กนะครับแล้วก็เอามอเตอร์ทดแทนนะครับไม่ใช่มอเตอร์แท้ มาใช้ ตัวนี้เป็นมอเตอร์ปั๊มของ Antec นะครับ Antec เป็นโมเดล B ก็เทียบแล้วมันตรงกันอ่า ครับ อันนี้ไม่ใช่ยาวนะครับมันมันปิดจุกอยู่ <laughs> ก็เดี๋ยวเราจะทำการใส่กลับไปแล้วก็อย่าลืมนะครับ ปั๊มเก่าๆเดี๋ยวก็เปลี่ยนผ้ากรองด้วย ทีนี้เวลาใส่เราด้วยดีนะครับอ่านี่มันจะมีบอกอยู่แล้วขั้วบวกขั้วลบ แล้วก็อย่าลืมโอริงหัวปั๊มอ่า ก็เดี๋ยวก็จะใส่เข้าไปในเนี่ยเหมือนเดิม หลายคนก็น่าจะประกอบกันเป็นแล้ว ก็ดู ดู ดูดูให้ตรงนะครับ <laughs> เดี๋ยวแยงรูผิดปึ๊บ อ่า ก็อย่าลืมนะครับดูสายด้วย ซ้ายมือสุดสีดำ นะครับมอเตอร์แล้วก็ ตัวที่สองก็สีแดงเป็น สายจากสวิตช์กุญแจอ่ะแล้วก็เปลี่ยน ผ้ากรองให้ไปด้วยหนึ่งอัน อ๋ออันนี้ตัวกิฟเนี้ยเราต้องต้องถอดมาจากมอเตอร์ตัวเดิมนะ อ่าโอเคเดี๋ยวเราประกอบกัน นี่ก็ทำการประกอบเป็นรูปเป็นร่างนะครับประกอบเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเราก็ใส่เข้าไปดูแล้วว่ามันจะยังมีปัญหาหรือไม่ <laughs> แล้วใส่ก็เราระวังนะครับอย่าให้สายนี้มันหิบกับตัว ถังไอ้กับตัวถังน้ำมันนะ หมุนเข้าไปเข้าล็อกปุ๊บอ่านะครับก็ไม่ยาก ปุ๊บ ก็ตัวนี้ ก็เสียบปลั๊ก เช็คก่อนว่าฉีดไหม <laughs> ปีดโอ้ยแรง <laughs> เดี๋ยววัดดูสักหน่อย แต่ตัวนี้มันไม่ใช่แท้นะ มันเป็นก็เกรดใช้ได้อยู่ ลองวัดกันดูหน่อยว่า อ่า ติดเครื่องดูดีกว่า นะ โอเค ก็อยู่ที่สองแปดนะ บางทีมันอยู่ที่ไอตัว regulate ข้างในด้วยนะครับว่ามันจะ บางทีมันใช้ไปนานๆอ่ะ อ่าวีดวีดวีดนะครับ <laughs> ดังเหมือนหนูเลย <laughs> ทีนี้เดี๋ยวเราเราต้องเกันครับว่ามันวูบวาบอะไรไหม อ่า ปลอดภัยใส่หมวก <laughs> ก็มัน ปกติทีนี้ ไอข้อมูลเชิงลึกนะครับในตัวมอเตอร์ ผมก็ไม่รู้แต่ที่คิดว่ามันน่าจะ ช็อตหรือว่ามัน ช็อตลงลง ground อะไรไหมนะครับ เพราะมันติดติดดับดับแล้วก็วิธีเช็คก็เหมือนที่เช็คให้ดูนะครับ <coughs> พอเปลี่ยนตอนนี้มันก็ใช้ได้ปกติ ก็เอามาฝากเป็นทริคเล็กๆอย่าลืมเอาไปลองเรียนรู้ปรับปรุงและก็พัฒนาผมเชื่อว่า ทุกคนก็ เก่งได้ครับ